ค่ะ อาจารย์ไถ่ทอดฝึกธรรมเมตตานักธรรมอาวุโสส่งเสริมชี้แนะและญาติธรรมทุกท่านนะคะ ผู้น้อยนุ่นก็ขออนุญาตร่วมศึกษาในส่วนของพระโอวาทสิบบัญญัติพระอนุตตรธรรมเจ้า ตอนข้อที่ห้านะคะ ครั้งที่สองนะคะ สืบเนื่องจากตอนที่แล้วนะคะ ที่พระแม่องค์ธรรมก็ได้สู้อุตสาห์ขีดเขียนเพียรส่งสารมาเตือนยังลูกๆทั้งหลายนะคะ ซึ่งถ้าไม่ใช่ความรักของแม่แล้วที่จะมาเขียนจดหมายยาวขนาดนี้ให้กับลูกถึงสิบบัญญัติแล้วก็มีบทนำด้วยนะคะ แล้วก็หลายๆพระโอวาทที่พระแม่องค์ธรรมเขียนถึงลูกนะคะ ถ้าไม่ใช่ความรักของแม่ที่มีต่อลูกนะคะ ซึ่งการเขียนนั้นยากลำบากต้องเหนื่อยใจทั้งเหนื่อยทั้งใจกำลังใจกำลังกายเลยนะคะ กว่าจะเขียนพระโอวาทมานะคะ เรียกว่ากลั่นกรองออกมาจากจิตใจของท่านนะคะ เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ ซึ่งเป็นความรักของแม่อย่างแท้จริงที่สู้อุตสาห์เขียนถึงลูกได้ขนาดนี้นะคะ ค่ะ ซึ่งหลายๆคนที่ไม่ชอบในการเขียนหนังสือนะคะ ก็คงจะเข้าใจดีนะคะว่ากว่าที่จะเขียนหนังสือกว่าจะกลั่นกรองออกมา และและเรื่องราวแต่ละตอนมากมายขนาดนี้นะคะ ซึ่งท่านก็กลั่นกรองออกมาจากพระปรีชาญาณและความเป็นห่วงเป็นใยความรักในพุทธบุตรของท่านนะคะ ค่ะ ถ้าไม่ใช่จิตใจของแม่คนหนึ่งที่มีความรักแก่ลูกนะคะ ลูกๆทั้งหลายไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ ค่ะ ดังนั้นท่านก็กลัวนะคะว่ามหันตภัยจะมาทำร้ายลูกที่ท่านรักนะคะ ท่านจึงเตือนลูกๆให้รีบเร่งบำเพ็ญปฏิบัติเพื่อกลับคืนแดนนิพพานนะคะ เนื่องจากโลกก็จะถูกทำลายลงล้างลงนะคะ ดังนั้นลูกที่ได้รับวิถีธรรมหรือได้รับธรรมะแล้วนะคะ ก็อย่าลังเลใจเลยนะคะ ขอให้ลูกแม่รีบปฏิบัติบำเพ็ญเพื่อให้เกิดปัญญากล้านะคะ ปัญญาที่กล้าแกร่งจะสามารถฉุดช่วยนำพาเราเหมือนเป็นดาบแห่งปัญญาเป็นเข็มทิศแห่งปัญญานะคะ ที่จะฉุดช่วยนำพาตัวเราเองและบรรพบุรุษและเวไนยสัตว์และสามารถช่วยงานฟ้าเบื้องบนได้นะคะ หากยังมัวหลงในโลกโลกีนี้อยู่ ไหนเลยลูกจะรู้จักโลกอันเป็นสมมุตินี้ได้ นะคะ เมื่อเรายังมีความหลงอยู่เราก็ไม่สามารถที่จะมองโลกใบนี้ได้ออก ได้เข้าใจได้กระจ่างแจ้งในโลกใบนี้นะคะ เนื่องจากเราหลงอยู่เราก็ไม่กระจ่างชัดนะคะ ดังนั้นนะคะ มองโลกมนุษย์ให้ละเอียดทุกจุดทุกมุมในขณะนี้แล้วนะคะ น่าเศร้ามากไหม เราเห็นข่าวไหมคะ ในแต่ละวัน ข่าวฆ่ากันตาย ข่าว ต่างๆนานานะคะ ที่คนเดี๋ยวนี้ผิดศีลธรรมกันมากขึ้นนะคะ ผิดบาปผิดศีลกันมากขึ้นนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ แม้แต่คนในครอบครัวนะคะ แย่งชิงหรือว่าเข่นฆ่ากันเองนะคะ ค่ะ เรียกว่าคนมีจิตใจที่ตกต่ำนะคะ เสื่อมลงนะคะ เยอะมากกว่าในยุคก่อนๆนะคะ ดังนั้น มหันตภัยจึงจะมาล้างโลกจะมาถึงนะคะ ต่อให้ลูกสามารถสร้างสิ่งป้องกันอันแข็งแกร่งใดๆก็ตามนะคะ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ใน ห้องอันเป็นเหล็กหนาขนาดไหนนะคะ หรือว่าเสียเงินเป็นเศรษฐีนะคะ ที่เสียเงินไปหลบภัยอยู่ในที่ใดก็ตามนะคะ หรือว่าไปหลบอยู่ในมหา มหาสมุทรหรือว่าใต้ดินนะคะ ก็ไม่อาจพ้นความวิบัติได้เลย ต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรมนะคะ พลเมืองในโลกขณะนี้ถ้าแบ่งออกเป็นสิบส่วน ในวันเกิดมหันตภัย คนจะตายเจ็ดส่วนที่เหลือสามส่วนที่ต้องทนทุกข์ทรมาน ลำบากทุกข์ยากอยู่ระยะเวลาหนึ่งนะคะ กระดูกคนตายกองโตเท่าภูเขาเลือดท่วมไหลเป็นสายธารนะคะ หากมัวหลงไหลอยู่ในลาภยศมัวโลภหลงอยู่ไม่ปฏิบัติบำเพ็ญ ยังหลงโลกีอยู่นะคะ ยังไม่ปฏิบัติยังหลงอยู่ในของปลอมของชั่วคราวอันเป็นมายาอยู่นะคะ สิ่งที่แน่นอนคือภัยพิบัติทั้งปวง ทั้งเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดมหันตภัย ในยุคสามนี้นะคะ เรียกว่าเป็นยุคสุดท้ายภัยพิบัติก็คือจะมากที่สุดนะคะ ก็จะกระหน่ำให้ญาณจิตตกไปสู่โลกันมหานรก เรียกว่านรกโลกันนะคะ ที่ต้องรับทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสนะคะ ถ้าอยากให้ได้พ้นไปจากภัยพิบัติทั้งสิ้นนี้ ให้เร่งสร้างมหากุศลนะคะ ก็คือการที่เราได้รับธรรมะนี้นะคะ ศึกษาบำเพ็ญปฏิบัติธรรม สร้างบุญสร้างกุศลช่วยงานในสถานธรรม ช่วยนำพาคนมารับธรรมะตามวาระโอกาสนะคะ อย่าห่างการมาศึกษาธรรมปฏิบัติบำเพ็ญธรรมและช่วยสร้างบุญสร้างกุศลในสถานธรรมนะคะ ไม่ว่าทำได้มากได้น้อยก็ขอให้เราได้ก้าวเดินนะคะ เดินช้าเรายังดีกว่าเราไม่เดินนะคะ แม่จะดลจิตเทพให้คุ้มครองเจ้าให้ได้สุขขณะครองสังขารกายเนื้อนี้อยู่นะคะ ก็คือเป็นบัญชาจากพระแม่องค์ธรรม จะดลใจเทพทั้งหลายนะคะ ให้มาคุ้มครองผู้ปฏิบัติบำเพ็ญ คุ้มครองลูกๆทั้งหลายที่มีโอกาสได้รับธรรมะนะคะ แล้วตั้งใจศึกษาปฏิบัติบำเพ็ญธรรมนะคะ ใครที่รู้สำนึกตัวตื่นขึ้นมาบำเพ็ญได้ตามแม่กลับไปนิพพานแน่นอน นะคะ ใครเป็นคนดื้อรั้นว่ายากสอนยากไม่ปฏิบัติบำเพ็ญ เป็นลูกที่ดื้อรั้นว่ายากสอนยากไม่เชื่อฟังแม่นะคะ จะพลอยถูกกวาดส่งลงสู่นรกในคราวมหันตภัยกวาดล้างในครั้งนี้ด้วยนะคะ สำหรับบางท่านก็ ว่ายากสอนยากไม่ฟังนะคะ ยุคนี้คือเรียกว่าเป็นยุคภัยพิบัติเก็บกวาดล้างหนี้สินเวรกรรม หกหมื่น กว่าปี ซึ่งทุกคนก็คือมีหนี้สินเวรกรรม หกหมื่น กว่าปี เราต้องชดใช้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ถ้าเราไม่ปฏิบัตินะคะ นี่ก็คือเป็นคำที่เตือนด้วยความเมตตาความรักของพระแม่องค์ธรรมนะคะ สำหรับลูกที่ยังดื้อรั้นอยู่นะคะ ให้รีบเร่งมาปฏิบัติบำเพ็ญนะคะ บัดนี้เทพทุกพระองค์ที่มาพร้อมแม่จะกลับคืนสู่เบื้องบนแล้วนะคะ ลูกๆทั้งหลายจงพร้อมกันมากราบส่ง แม่จะขอเว้นช่วงพักและหยุดการเขียนสักครู่ก่อนแล้วจะมาให้คำสอนใหม่ให้เหมือนดังหยกทองนะคะคำสอนของพระแม่องค์ธรรมเปรียบเหมือนดังหยกดังทองนะคะ ยิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆในโลกใบนี้นะคะ ค่ะ หากผิดพลาดประการใดขอเบื้องบนโปรดเมตตาประทานอภัยนักธรรมอาวุโสส่งเสริมชี้แนะด้วยนะคะ